You know I'm gonna get.
นี่มันไข่ต้มนะโกจา สนุกไหมลูก แมวนี่จะเป็นสัตว์ที่เล่นได้ทุกอย่างนะ
Mr. Yuba Remix.
อันนี้ที่กล้าให้น้องเลียเพราะว่าเป็นไข่ที่ต้มแล้วนะคะ เปลือกก็จะสะอาดนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเราจะล้างก่อนต้มแล้วก็ต้มผ่านอุณหภูมิความร้อนมาแล้วนะคะ คืออารมณ์อยากเล่นหรืออยากกินเนี่ย ยังไม่เลิก